ถาบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางฉลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถที่นี่สถานีบ้านโป่ง เที่ยวทุวันค่ะสองของขบวนรถเป็นที่โดยสารเพื่อสั่งท่านอาจ,จ,อาจาได้รับอาาัตราหลายๆได้ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่ไปแล้วจะหยุดรับสง่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบ,า,นบางปารุเป็นสถานีต่อไปลายตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งเปนนามของ,าอของการรดินหา,างประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการทา่านอีขอขอบคุณค่ะ